สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบดอกผีเสื้อกลีบสามชั้นกันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำไปหนึ่งชั้นใครจะทำสองชั้นก็ลดความยาวริบบิ้นลงนะคะ ตัดริบบิ้นเบอร์สองที่ความยาว สี่สิบเซนติเมตร หลังจากนั้นก็พับด้านหนึ่งเข้ามาให้ยาวประมาณ สิบสองเซนติเมตรค่ะ สิบสองเซนติเมตร ในรูปแบบนี้นะคะ เอากากเพชรไว้ด้านในนะคะทุกคนเวลาพับแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็จะมาทำฐานสี่ค่ะ แบบนี้นะ ห่วงที่หนึ่งซ้ายมือ ห่วงที่สองขวามือ เอาที่สองคล้องห่วงที่หนึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็ห่วงที่สามค่ะ คล้องห่วงที่สอง สำหรับมือใหม่นะคะ หลายคนทำเป็นแล้ว ตัวนี้แม่นิดขอทำคลิปเพื่อมือใหม่โดยเฉพาะ เส้นสุดท้ายค่ะ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับแล้วมาสอดเข้าห่วงที่หนึ่ง แล้วก็ล้วงเข้าตรงกลาง ควักเอาไปริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ เราได้ฐานสี่เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ นำเหรียญมาใส่เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พับ เก็บเหรียญ พับแบบนี้นะคะ เส้นสุดท้ายสอดค่ะ กดให้เป็นรอยพับไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านมา ก็สอดเก็บอีกรอบหนึ่งค่ะ นำเส้นสั้นสอดเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ในคลิปก็ดูเหมือนปลายริบบิ้นไม่ได้จะเหลือน้อยนะคะ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้แก้ไขอยู่เพราะว่าเราพับผิดพลาด ก็พับความยาวที่ประมาณ สิบสอง เนาะ มันจะเหลือยาวกว่านี้นะคะ ถ้าแบบนี้ก็ได้อยู่ค่ะ แต่เวลาเราตัดตกแต่งมันจะไม่พอดีนะคะทุกคน อ่ะ สอดเก็บให้ครบนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ แบบนี้ค่ะ นี่นะ ปลายริบบิ้นต้องเหลือประมาณนี้เนาะ ต้องวัดดีๆค่ะทุกคน กดให้เป็นรอยพับหลังจากนั้นพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ เอาเส้นที่ยาวกว่านะคะ อยู่ด้านบน เราก็จะเก็บขอบก่อนค่ะ เก็บมุมนะคะ บิดริบบิ้นให้เป็นกรวยแล้วสอดเข้าตรงนี้เลยค่ะ แบบนี้นะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ไม่ได้ขออนุญาตทำช้าๆสำหรับมือใหม่นะคะ อันนี้ไม่ได้สอดยากนิดนึง โอเค ได้แล้วค่ะ ครบไหม สอดเข้ามา ครบทั้งสี่เส้น ในขั้นตอนถัดไปเราเริ่มทำกลีบกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนกลีบผีเสื้อชั้นเดียว ยกขึ้นมาด้านบนแบบนี้ แล้วพับกลับมาหาตัวเราหนึ่งครั้งเนาะ แบบนี้ค่ะ โค้งมาหาตัวเราและสอด แบบนี้เลยค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะก่อน ความยาวอยู่ประมาณขอบขอบนะคะ ทำแบบเดียวกันให้ครบเลยค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยนะคะ ชั้นแรกเราทำครบเรียบร้อย ต่อไปเราจะมาทำชั้นที่สองและสามกันเลยค่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะสอดริบบิ้นนะคะ ย้อนกลับเข้าไปที่ที่เขาออกมานั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะ อ่า พอเราจัดเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ เราสอดกลับเข้าไปในตรงที่เขาออกมานั่นแหละค่ะทุกคน แต่ในระหว่างการสอดเราต้องระวังริบบิ้นเราถอยกลับด้วยนะ ใช้มือประคองไว้นะคะทุกคน ดึงให้ได้ประมาณนี้ อย่าดึงแรงนะคะ เดี๋ยวหลุดปรึ๊ดออกไปเลย เสร็จแล้วก็โค้งกลับมาสอดมาที่เดิม ดึงให้ลดหลั่นกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม หลังจากนั้นก็สอดย้อนกลับไปที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ นี่คือเราจะทำสามชั้นเนาะ ใครจะทำสองชั้นก็พอเลยนะคะ นี่ชั้นที่สาม สอดกลับออกมาที่เดิม เรียบร้อย ดึงริบบิ้นให้ลดหลั่นกัน แบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย โอ้ สีสะท้อนแสงมากเลย อ่า เส้นต่อมาก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ สอดประคองไว้นะคะ ป้องกันริบบิ้นเลื่อนหลุดด้วย ก็ทำแบบเดียวกันให้ครบเลย ทั้ง ทั้งสี่ด้านเลยเนาะ แบบนี้ค่ะ ทำไปเรื่อยๆ โอเคนะคะ แล้วก็กะระดับให้มันลดหลั่นกันจะได้สวยงามนะคะ ต้องขออภัยไม่ได้ใช้สีสะท้อนแสง นึกว่าสีจะแจ่มแต่นะคะ แต่ทำให้เรามองไม่ชัดนั่นเองนะคะ แต่ก็น่าจะพอไปได้เนาะ มองไม่เห็นก็น่าจะพอไปได้นะคะ สอดย้อนกลับไปกลับมาอยู่สามรอบ นี่ ทำช้าๆไปเรื่อยๆสำหรับมือใหม่นะคะทุกคน โอเค เหลืออีกหนึ่งด้านค่ะ ต้องขออภัยที่ไม่ได้ทำช้าด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้จะให้คนที่ฝึกทำใหม่เข้าใจได้ง่ายๆด้วยเนาะ ไม่ ไม่ทำเร็วจนเกินไปนะคะ ครบแล้วค่ะทุกคน น่ารักมากเลย กลีบไหนฟู กลีบไหนแฟบก็จัด หลังจากนั้นตกแต่ง ใครไม่มีกรรไกรซิกแซกก็ใช้กรรไกรฟันโค้งตัดธรรมดา หลังจากนั้นเราก็ติดอุปกรณ์ตกแต่งได้ค่ะ เป็นลูกปัดกลมๆเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไม่ยากไม่ง่ายนะคะ ดอกผีเสื้อสามชั้นของเรา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า